และนักเรียนคนใดนะคะ จะต้องจัดสรรไปอยู่บ้านหลังไหนเนี่ยก็ไม่พ้นฝีมือคนนี้ค่ะ เจ้าหมวกคัดสรรนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าที่มาของหมวกคัดสรรเนี่ยมาจากหมวกของกรอดดิก Gryffindor ค่ะ หนึ่งในผู้ก่อตั้งนั่นเอง ซึ่งผู้ก่อตั้งทั้ง 4 คนเนี่ยก็มีเกณฑ์แล้วก็คุณสมบัติที่ต้องการที่จะคัดเลือกนักเรียนเข้าสู่บ้านของตนเองนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็เริ่มกังวลว่าเมื่อพวกเขาเนี่ยไม่อยู่แล้วนะคะ จะมีวิธีใดในการที่จะนำมาจัดสรรคัดสรรนักเรียนให้ไปถูกบ้านได้นะคะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของการมีหมวกคัดสรรขึ้นมาค่ะ ผู้ก่อตั้งทั้ง 4 นะคะ ก็เลยตัดสินใจร่วมกันค่ะว่าโอเค เราจะใช้หมวกนี้นะคะ ก็เลยได้ร่วมกันนะคะร่ายเวทมนต์ใส่ในหมวกนี้ค่ะ เพื่อให้มันนะคะมีความสามารถในการใช้สติปัญญา แล้วก็ความคิดความอ่านของพวกเขาเนี่ยในการคัดสรรนักเรียนนะคะ หมวกนี้นะคะสามารถอ่านความปรารถนาความคิดของนักเรียนแต่ละคนได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นคนตัดสินใจนะคะว่าเหมาะกับบ้านไหนมากที่สุดค่ะ